Kiwi Life.
สวัสดีค่ะ พี่บีค่ะ พี่บีเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์แนะแนวการศึกษา ScholarGuide ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากหน่วยงานการศึกษาของสถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาประเทศนิวซีแลนด์ หรือที่เรียกว่า Education New Zealand Recognized Agency ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นวิดีโอที่ สาม แล้วที่เราเจอกัน ซึ่งในครั้งนี้เรายังคงอยู่กันที่เกาะเหนือค่ะ ในภูมิภาคที่เรียกได้ว่าเมื่อพูดถึงนิวซีแลนด์แล้ว ชื่อนี้จะถูกนึกถึงเป็นลำดับต้นๆ กับภูมิภาค Auckland ค่ะ Auckland ตั้งอยู่บนเกาะเหนือของประเทศ เป็นเมืองเศรษฐกิจที่ใหญ่และสำคัญของนิวซีแลนด์ ในขณะเดียวกันก็มีทัศนียภาพที่สวยงามด้วย ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเมืองตั้งอยู่ระหว่างอ่าวสองอ่าว และมีแม่น้ำไวคาโต ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในนิวซีแลนด์ไหลผ่าน จึงเหมาะสำหรับการแล่นเรือใบ และได้รับการขนานนามว่า City of Sails หรือเมืองแห่งการแล่นเรือใบ Auckland มีประชากรมากถึง หนึ่งจุดหก ล้านคน และได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นลำดับที่ สาม ของโลกในปี สองพันสิบเก้า Auckland เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เหมาะแก่การท่องเที่ยวและการเรียนรู้ ซึ่งมาจาก สี่ คุณลักษณะที่สำคัญได้แก่ เป็นเมืองแหล่งรวมของศิลปะและวัฒนธรรมเมารีพื้นเมืองอันทรงคุณค่าของประเทศ มีความหลากหลายของชาติพันธุ์มากกว่า สองร้อยยี่สิบ ชาติพันธุ์ ซึ่งทำให้เกิดการเรียนรู้และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ตลอดจนเปิดโอกาสในการสร้างมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนใหม่จากทั่วโลก มีสภาพแวดล้อมที่ผสมผสานอย่างลงตัว ทั้งในรูปแบบเมืองที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอันทันสมัย กับธรรมชาติอันแสนงดงาม และยังเป็นเมืองที่เปิดกว้างสำหรับความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งยังเป็นที่ตั้งของบริษัททางด้านนวัตกรรม ซึ่งมีอยู่กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน แห่งอีกด้วย ทางด้านการศึกษา Auckland มีสถาบันการศึกษาทั้งของภาครัฐ เอกชน และกึ่งรัฐบาลและเอกชนมากมายกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แห่ง มีทั้งโรงเรียนสอนภาษา โรงเรียนระดับประถมและมัธยม สถาบันเทคโนโลยีและโพลิเทค สถาบันอุดมศึกษา อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของประเทศสองแห่งคือ Auckland University of Technology หรือ เอ ยู ที เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่และมีการเติบโตเร็ว เป็นลำดับที่สองของมหาวิทยาลัยในประเทศนิวซีแลนด์ทั้งหมด นอกจากนี้ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน สี่สิบ ของมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกที่มีอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปี และได้รับการจัดอันดับให้เป็นที่หนึ่งในนิวซีแลนด์สำหรับผลงานวิจัยระดับโลกโดย Times Higher Education เอ ยู ที มีการเปิดสอนมากกว่า สองร้อยห้าสิบ หลักสูตร โดยหลักสูตรที่มีความโดดเด่นคือ ศิลปะ การออกแบบ ไอ ที คอมพิวเตอร์ และธุรกิจ University of Auckland มหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านการวิจัย การสอน และนวัตกรรม โดดเด่นทางด้านสาขาแพทยศาสตร์ สถาปัตยกรรม ศึกษาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ โดยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในลำดับที่ แปดสิบสาม ของโลก และทำให้ University of Auckland เป็นมหาวิทยาลัยที่มีอันดับสูงที่สุดในนิวซีแลนด์ ขอขอบคุณ Study Auckland และ Auckland Tourism Events and Economic Development สำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเอื้อเฟื้อรูปสวยๆ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอในครั้งนี้นะคะ น้องๆที่สนใจนะคะ สามารถกด subscribe เพื่อติดตามและทำความรู้จักกับภูมิภาคต่างๆของประเทศนิวซีแลนด์ ได้ทางช่องทางนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ